สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ นิสาพรบอนสีมาแล้วค่ะ คัดไม้สวยๆมาให้อีกเช่นเคยนะคะ ลงคลิปไว้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่2มกราคมนะคะ จัดส่งให้พรุ่งนี้จ้า วันอังคารที่3นะคะ มกราคมไปรษณีย์เปิดทำการ แพ็คแบบตะกร้านะคะ ส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้อย่างดีจ้ะค่าส่งจะเป็นเหมาเหมา50นะคะ ส่วนท่านที่สะดวกรับปลายทางก็จะเป็นค่าส่งเหมาเหมา70บาทจ้า จะมีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ต้นนี้นะจ๊ะชายชลนะ ชายชลสองต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ชายชลนะ ใบใหญ่ๆป้ายสวยๆแบบนี้เลย ขออยู่ที่200บาทนะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วต้นหนึ่ง อยู่ในกระถาง5นิ้วต้นหนึ่งนะคะ เป็นไม้แยกหน่อ200บาทต้นที่1ค่ะ อันนี้200บาทต้นที่2นะคะ ชายชลจ้ะ ถัดมาด้านนี้เป็นมนต์สวรรค์นะคะ มนต์สวรรค์มีต้นเดียวนะคะ ให้อยู่ที่150บาทจ้า ตรงนี้เป็นปราสาททองนะคะ ต้นใหญ่ ปราสาททองนะคะ ให้อยู่ที่200บาทนะคะ ไปอัพขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ เขาล้นกระถางสีมากๆแล้ว เขาจะมีสะกิดด่างนิดหน่อยนะคะ ให้อยู่ที่200บาทค่ะ ถัดมาด้านนี้เป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยไซส์นี้ฟอร์มนี้ให้อยู่ที่250นะคะ 250 ต้นที่1จ้า ป้ายมาแล้วสวยๆเนาะ แล้วก็250บาทต้นที่2จ้ะ อสงไขยนะคะ อสงไขยกำลังกัดหน้าชมพูนะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดหน้าชมพูขึ้นมานะ ต่อมาต้นนี้กำเนิดทรัพย์นะคะ กำเนิดทรัพย์มีมา4ต้นนะคะ กำเนิดทรัพย์ กำเนิดทรัพย์นะคะ ต้นที่1ค่ะ กำเนิดทรัพย์นะคะ ให้อยู่ที่250บาทนะคะ ต้นที่1จ้ะ ต้นที่2นะคะ กำเนิดทรัพย์ไม้ของอาจารย์วิรัตนะคะ ส่วนมาลัยทองเนาะ อันนี้ต้นที่3นะคะ กำเนิดทรัพย์นะ 250บาท และต้นที่4ค่ะ นี่จ้ะ ป้ายไปไหน 250 บาทนะคะ มี4ต้น อันนี้เป็นธาตุบางแก้วนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ธาตุบางแก้วให้อยู่ที่200บาทจ้ะ หน้าแดงๆหวานๆแบบนี้เลยนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ต่อมาเป็นรัตนสินค่ะ รัตนสินนะคะ ฟอร์มนี้เลย รัตนสินให้ไปที่กระถางละ120 บาท นะคะ ต้นที่1จ้ะ ป้ายแล้วสวยๆนะ ต้นใหญ่แล้วไป up size ได้นะคะ ต้นที่1นะคะ120 บาท อันนี้เป็นต้นที่2ต้นที่2นะคะ ช่องแอป ป้ายแล้วทุกใบนะคะ120 บาทเท่านั้น รัตนสิน อันนี้ต้นที่3ค่ะ ตรงนี้ต้นที่4ป้ายเข้ม ป้ายสวยได้ใจมาก หลอดใหม่มานะคะ อันนี้ต้นที่5อันนี้ต้นที่5นะคะ และอันนี้ต้นที่6จ้ะ ต้นที่6มี6ต้นนะคะ120 บาทเท่านั้น รัตนสินจ้า ถัดมาทางด้านนี้นะคะ เป็น พญามนนะคะพญามน มีมาทั้งหมด4ต้นนะคะพญามนนะ พญามนหนูให้ไปที่กระถางละ100 บาทนะคะ กระถางที่1จ้ะ พระยามนนะคะ ต้นที่1 100ค่ะ อันนี้ต้นที่2นะคะ ต้นที่3นะ และต้นที่4นะคะ ให้ไปที่ต้นละ100 บาท แม่ค้าขอ CF 2กระถางขึ้นไปนะคะ2กระถางขึ้นไปจัดส่งให้นะ เพราะว่าแพ็คแบบตะกร้านะคะ แพ็คให้อย่างดี แพ็คแบบตะกร้าไม่พอแก้วที่ใช้ครอบต้นไม้คือเป็นแก้วแข็งใสพิเศษอย่างดีนะคะ เผื่อแบบว่ามีการเสียหายกลางทางมันก็ไม่กระเทือนถึงข้างในแน่นอนนะคะ ปลอดภัย 100% แน่นอนค่ะ แต่ขอ2กระถางขึ้นไปนะ ส่วนต้นนี้มีชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะ ฟอร์มใหญ่มาก ไซส์ตั้งแม่ได้เลย ไปตั้งกระถาง9นิ้วหรือ12นิ้วได้เลยนะคะ สีเทพารักษ์ให้อยู่ที่ต้นละ200 บาท นะคะ200 บาทต้นที่1ค่ะ 200 บาทต้นที่2ต้นมันใหญ่นะคะเนี่ย มีอยู่3ต้นนะ อันนี้ต้นที่2สีเทพารักษ์ค่ะ และต้นที่3อันนี้ต้นที่3นะคะ200 บาท สีเทพารักษ์นะ ใหญ่จริงๆ up size ได้เลยนะคะมี3ต้นสำหรับสีเทพารักษ์นะคะ ต่อมาทางด้านนี้จะเป็นพรหมพิมาน พรหมพิมานเป็นไม้แยกหน่อ เป็นไม้แยกหน่อมานะคะ ให้อยู่ที่ต้นละ200 บาท ต้นที่1จ้า200 บาทต้นที่2 และ200บาทต้นที่3จะเป็นไม้แยกหน่อนะ พรหมพิมานนะคะ200บาทเท่านั้น ส่วนทางด้านนี้เป็น ทิพวารีนะคะแต่ก็คือผ่ามาจากดารานพรัตน์นี่แหละเขายังไม่ด่างเลยเรียกว่าทิพวารีนะคะให้อยู่ที่ต้นละ150บาทต้นที่1จ้า อันนี้ต้นที่2ค่ะทิพวารีนะ ส่วนต้นนี้ขออยู่ที่200นะต้นที่3ขอ200บาทเห็นไหมสะกิดด่างมาแล้วนะจ๊ะ คือมันมีเชื้อด่างแหละแต่ว่าเขายังไม่เฉิดฉายก็ผ่ามาจากดารานพรัตน์นะคะ ถ้ายังไม่ด่างเขาก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าทิพวารีเนาะ2ต้นแรกให้ที่150นะคะส่วนต้นที่3นะหนูขออยู่ที่200จ้า ต่อมาค่ะ ต่อมาตรงนี้มีชื่อว่าเทวกรรมรังรักนะคะเทวกรรมรังรักด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะโตขึ้นเขาจะกัดลายพื้นออกสีแดงๆขึ้นมานะคะเป็นลวดลายของเขานะเทวกรรมรังรักส่วนตรงไหนด่างเขาก็จะด่างของเขา ตามมุมที่เขาด่างไปนะคะ ต้นนี้นะคะต้นที่1ต้นที่1นะคะเทวกรรมรังรักให้อยู่ที่200บาทนะคะต้นที่1จ้า อันนี้ต้นที่2ค่ะ200บาทนะคะเทวกรรมรังรักคัดมาให้2ต้นนะด่างกำลังสวยเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ มีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์ นะคะต้นนี้มีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์ด่างกำลังสวยเลยจ้ะ ให้อยู่ที่350บาทนะคะเพชรเมืองนนท์นะคะเพชรเมืองนนท์350มีต้นเดียวนะคะมีต้นเดียวจ้ะ ถัดมาตรงนี้นะคะมีชื่อว่าเทวาสุวรรณ เทวาสุวรรณนะคะมี3ต้นเดี๋ยวให้ดู ชัดๆมีอยู่3ต้นนะคะต้นที่1ค่ะเทวาสุวรรณด่างสวยมากต้นที่1นะคะให้ไปที่400นะคะเทวาสุวรรณนะ400บาทต้นที่1 400บาทต้นที่2ค่ะ400บาทต้นที่3ค่ะ เทวาสุวรรณนะคะมีแค่3ต้นเท่านั้นนะ ให้อยู่ที่ต้นละ400บาทค่ะ ต่อไป ชื่อว่ามหาเศรษฐี นะคะมหาเศรษฐีป้ายสวยๆแล้วแบบนี้นะคะมหาเศรษฐีให้อยู่ที่ต้นละ200บาทนะคะต้นที่1จ้ะ และ ต้นที่2ค่ะ ป้ายแล้วสวยๆนะคะมหาเศรษฐีนะ200 บาทนะมี2ต้นค่ะ ต่อมานะคะเป็น มันน่าจะเหลือแค่2คู่นี้นะเพราะว่าเขาโตขึ้น นะก่อนปีใหม่ขายไปคู่หนึ่งนะคะอันนี้เขาโตขึ้นแล้วอาจารย์คงนะคะอาจารย์คงป้ายแล้วนะคะรอกัดสีนะคะรอกัดสีเนี่ยใบนี้สีเขาเริ่มขึ้นเดี๋ยวหลอดใหม่อันนี้สีเขาก็ขึ้นนะคะแต่เป็นฟอร์มป้ายแล้วอาจารย์คงนะคะให้อยู่ที่กระถางละ400 บาทนะคะ400 บาทกระถางที่1จ้ะ นะ400 บาทและแถมอาจารย์มั่นด้วยนะเป็นคู่ขายไปให้เป็นคู่เลยนะ400 บาทซื้ออาจารย์คงแถมอาจารย์มั่นนะคะซื้ออาจารย์มั่นแถมอาจารย์คงซื้อแยกก็ได้นะก็ต้นละ400นะคะใครอยากแยกก็แยกนะต้นละ400แต่ถ้าซื้อคู่ก็ให้อยู่400นะจ๊ะต้นละ400 บาทซื้อคงอาจารย์คงแถมอาจารย์มั่นซื้ออาจารย์มั่นแถมอาจารย์คงนะคะเป็นไม้เก่าเป็นบอนใบกลมนะคะอยู่ในตับขุนช้างขุนแผน อันนี้คู่ที่1จ้ะ และอันนี้คู่ที่2คู่ที่2นะคะนี่แถมต้นนี้นะคะคู่ที่2อาจารย์มั่นอาจารย์คงนะคะมั่นคงมั่งมีสีสุขนะคะ400 บาทเท่านั้นมีแค่2คู่จ้า ต่อไปนะคะต่อไป อันนี้ นึกชื่อก่อน มงคลปฐมเนาะ ค่ะอันนี้เป็นมงคลปฐมนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยอันนี้สวย นะคะอันนี้ก็ด่างสวยนะคะด่างขาวด่างเหลือง มงคลปฐมนะคะอันนี้กระถางที่1กระถางที่1มงคลปฐม มงคลปฐมให้อยู่ที่ เท่าไหร่ดีอะ ให้ไปที่200 บาทแล้วกันค่ะมงคลปฐมนะคะต้นที่1 200นะคะ แล้วก็อันนี้ต้นที่2นี่ก็มีความติดด่างเหลืองมาเหมือนกันนะ200 บาทอันนี้ต้นที่2จ้ะ มีอยู่2กระถางนะคะให้กระถางละ200 บาทค่ะมงคลปฐม ส่วนต้นนี้ มีชื่อว่าดาริกานะคะด่างแดงสวยๆแบบนี้เลย นะดาริกาต้นนี้ขออยู่ที่600 บาทนะคะดาริกา นะคะเขาหน้าเปิดด่างแดงสวยๆแบบนี้เลยมีกระถางเดียวนะคะ600 บาทเท่านั้นจ้า ขยับมาทางนี้อีกนิดนึงนะคะเมืองเกาะเกร็ดนะคะเมืองเกาะเกร็ดเป็นไซส์ฟอร์มประมาณสัก 5-6 ใบ 5-6 ใบแต่ด่างสวยๆนะคะเมืองเกาะเกร็ด หน้านี้ไซส์นี้ หน้านี้ไซส์นี้ให้อยู่ที่ สวยนะเป็นเจน2นะคะให้อยู่ที่300บาทนะต้นที่1ค่ะ300บาทต้นที่1นะคะ และอันนี้300บาทต้นที่2คือหลอดใหม่มาหลอดใหม่ด่างเหลืองแน่นอนนะคะต้นที่2 300บาทนะคะมี2ต้นเท่านั้นค่ะ เอาด้านนอกก่อนเลยเนาะ <laughs> ต่อไปต้นนี้นะคะมีชื่อว่าจตุรเทพนะคะเป็นไม้กาบสีเหลืองกระดูกแดงนะคะไม้ของอาจารย์ปอชื่อว่าจตุรเทพนะคะให้อยู่ที่กระถางละ200บาทนะคะต้นที่1จ้า อยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง4นิ้ว ต้นที่2นะคะ200บาท ต้นที่3นะคะ200บาทจตุรเทพนะคะ ไม้กาบสีเหลืองนะคะไม้เหลืองกำลังมานะ ใครยังไม่มีสะสมไว้ได้เลยนะคะโตขึ้นสวยเป็นไม้กาบค่ะต้นที่4ค่ะ200บาท มีอยู่4กระถางนะคะจตุรเทพ ถัดมาทางด้านนี้ เอาต้นนี้ก่อน ต้นนี้นะคะมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรนะคะแบ่งมาให้1ต้นนะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะฟอร์มนี้ให้ไปที่850นะคะ850บาท ฟอร์มนี้นะใบนี้ด่างเห็นไหมใบแรกเขาด่าง ใบนี้ก็เปิดด่างมาแล้วนะคะใบนี้อาจจะยังไม่ติดด่างมานะคะฟอร์มนี้ให้อยู่ที่850บาทมีกระถางเดียวนะคะมณีล้อมเพชรจ้ะ นี่นะ1กระถาง ต่อไปนะคะอันนี้เป็นศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองแต่ด่างนะคะเป็นตัวติดด่างทั้งหมดเลย นะคะศิลาหุ้มทองด่างนะคะให้อยู่ที่200บาทเนาะกระถางที่1ค่ะ ใบนี้มีตำหนิหน่อยนะแม่ค้าอาจจะดึงออกให้นะคะตอนแพ็ค ศิลาหุ้มทองด่างต้นที่1 200ค่ะ ต้นที่2เอาผิดต้นเอาต้นที่2ก่อน ต้นที่2นะคะ200บาทเนี่ยมีด่างข้างล่างใบล่างเขาด่างเห็นไหมจ๊ะข้างบนก็ด่างแต่ยังไม่ชัดมาก200บาทนะคะกระถางที่2 200บาทกระถางที่3จ้ะ ศิลาหุ้มทองนะคะ200บาทกระถางที่4นะคะ ศิลาหุ้มทองนะคะ200บาท เป็นตัวด่างนะพวกนี้เป็นตัวติดด่างทั้งหมดเลย ต่อมาค่ะเป็น ขุมทองนะคะ ขุมทอง หน้าแดงๆสวยๆแบบนี้เลยขุมทองนะคะ น้องมี2ต้นในกระถางนะ ยังไม่ได้แยกแล้วก็ยังไม่ได้อัพไซส์กระถางด้วยนะคะ ให้ไปทั้งคู่แบบนี้เลยนะคะ ขุมทองนะ ขออยู่ที่250บาทนะคะ250บาท มี2ต้นในกระถาง ลูกค้าสามารถเอาไปแยกได้นะคะ หรือว่าอยากเลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็ไปเปลี่ยนไซส์กระถาง เอาเขาลงไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็มีต้นแทงขึ้นมาก็จะเป็นฟอร์มกอธรรมชาตินะคะ250บาทค่ะ ขุมทองนะคะ ต้นนี้ สาวนครชัยศรีนะคะ สาวนครชัยศรี ด่างนะ ติดด่างนะคะ สาวนครชัยศรี สาวนครชัยศรีต้นนี้ให้อยู่ที่900นะคะ 900 บาทนะ สาวนครชัยศรีนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้สีกาญจนาเจน2นะคะ สีกาญจนาเจน2ให้อยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ ติดเหลืองมาแล้วแบบนี้นะคะ เป็นเจน2นะคะ สีกาญจนา 1,200 บาทค่ะ ฟอร์ม4ใบนะคะ ฟอร์ม4ใบ กระถาง4นิ้วจ้า สีกาญจนาภิเษกนะคะ ต่อมาค่ะ ทางด้านนี้เป็นนกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชค นะคะ น้องจะแตกโตขึ้นมาน้องก็จะเป็นฟอร์มพุ่มนะคะ เขาจะแตกลูกแตกกอออกมานะคะ นกน้อยนำโชค สวยยิ่งโตขึ้นไปเขาจะยิ่งออกแดงนะคะ กัดแดงๆ สวยๆ พริ้วๆนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ120บาท 120 บาทต้นที่1จ้ะ120 บาทต้นที่2 ฟอร์มไล่ๆกันทั้งหมดเลยนะคะ เป็นพุ่มๆสวยๆ120 บาทต้นที่3จ้ะ ใครอยากได้ต้นไหนนะคะ สนใจสอบถามได้โทร 0805194988 แอดไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์นี้หรือจะสั่งทาง Facebook ก็ได้ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ นกน้อยนำโชคต้นที่4จ้ะ แต่ว่าลูกค้าอย่าไปสั่งไม้ใต้คอมเมนต์เนาะ อย่าไปสั่งไม้ใต้คอมเมนต์เพราะว่าบางทีแม่ค้าไม่เห็นนะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถจบการขายใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เราจะมาส่งเลขบัญชีหรือส่งที่อยู่กันเบอร์โทรกันใต้คอมเมนต์ก็แลดูจะไม่สะดวกนะคะ ก็ให้ลูกค้าสั่ง ทัก inbox มาหรือโทรมานะคะ ทักแชททักไลน์หรือโทรมาดีกว่านะคะ ถ้าสั่งใต้คอมเมนต์เราไม่สามารถจบการขายกันได้นะคะ เดี๋ยวไม้เขาจะไม่อยู่เนาะ ไม้เขาจะไปบางท่านพิมพ์สั่งเอาไว้นานเลยนะคะ คือแม่ค้าก็เห็นแหละแต่ไม่รู้จะไปตอบยังไงก็ได้แต่บอกว่าโทรมานะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถสรุปการขาย ไม่สามารถจบการขายให้ได้จริงๆใต้คอมเมนต์นะคะ มันจะแลดูลำบากเด้อ อ่ะอันนี้ต้นที่5ค่ะ120 บาทนะคะ นกน้อยนำโชค อันนี้ต้นที่6ค่ะ120 บาทเท่านั้นจ้า ต่อมานะคะเศรษฐีริมนาคเศรษฐีริมนาคนะกำลังเริ่มกัดสีนะคะกำลังเริ่มกัดสีให้ไปที่ต้นละ170 บาทนะคะ170 บาทต้นที่1จ้า170 บาทต้นที่2ค่ะ170 บาทต้นที่3นะคะเศรษฐีริมนาคค่ะ ไปเลยไปอีกแล้วมาอีกแล้วตัวป่วนอะตัวป่วนอะ170 บาทนะคะเศรษฐีริมนาค ต่อมาอันนี้มีต้นเดียวบางใหญ่ บางใหญ่หน้าแดงๆแบบนี้เลยนะคะไปอัพไซส์กระถางเพราะว่าต้นใหญ่ นะคะบางใหญ่หน้าแดงๆแบบนี้เลยนะให้อยู่ที่200 บาทนะคะต้นใหญ่มีต้นเดียวมีชื่อว่าบางใหญ่นะคะ200 บาทค่ะ ต่อมานะคะหลวงปู่หิน ต้นนี้มีชื่อว่าหลวงปู่หินกำลังเริ่มกัดลายแล้วนะคะ หลวงปู่หินอันนี้เขามี2ต้นนะมี2ต้นในกระถางนะคะ ให้ไปทั้งแบบนี้เลยหลวงปู่หินให้ไปที่450 บาท450 บาทนะคะมี2ต้นในกระถางเป็นฟอร์มกำลังเริ่มขึ้นลายแล้วนะคะเขากัดลายช้ามากนะคะต้นนี้นะหายากอยู่พอสมควรมีกระถางเดียวนะคะ450 บาทหลวงปู่หินค่ะ ต่อมานะคะต้นนี้มีชื่อว่าบันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์ให้อยู่ที่150 บาทต้นที่1จ้า150 บาทต้นที่2นะคะบันดาลทรัพย์ และ150 บาทต้นที่3ค่ะ บันดาลทรัพย์นะคะสวยนะเป็นไม้เก่านะคะบันดาลทรัพย์ ต่อมาค่ะ ทางด้านนี้มีชื่อว่าพันดาวนะคะพันดาว ฟอร์มใหญ่นะคะฟอร์มใหญ่ แล้วก็กัดลายขึ้นมาแล้วแบบนี้นะคะใบกำลัง ออกใบแก่เขาจะออกสีขาวแบบนี้นะคะเนี่ยออกใบขาวมาแล้วนะคะแล้วก็กัดเม็ดดาวขึ้นมาเต็มใบเนาะพันดาวนะคะอันนี้เขาอยู่ในกระถาง6นิ้วให้ที่150 บาทนะคะต้นที่1แล้วก็ต้นที่2จ้ะ กัดดาวมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะขึ้นลายสวยงาม นะคะ150 บาทเช่นเดียวกันมี2ต้นค่ะพันดาวจ้า ส่วนทางด้านนี้เป็นธิดาสวรรค์นะคะ ธิดาสวรรค์ ธิดาสวรรค์ฟอร์มนี้นะคะให้อยู่ที่120บาท120บาทนะคะหมดล็อตแล้วนะรุ่นนี้นะคะนะหน้าสวยๆแบบนี้เลยธิดาสวรรค์โตขึ้นสวยนะคะสวยและหายากด้วยนะใครยังไม่มีแนะนำให้เก็บนะคะราคาจับต้องได้ทุกตัวแล้วเนาะบอนสีตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างไม้เก่าไม้หายากเพียงใดนะคะณตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะคะนักสะสมบอนนะคะไม่ควรพลาดนะคะเก็บเอาไว้หลายๆตัวโตขึ้นสวยทุกตัวนะคะสวยในแบบของเขาที่แตกต่างกันไปนะ ธิดาสวรรค์นะคะต้นนี้ให้อยู่ที่120บาทต้นที่1จ้า120บาทต้นที่2ใครอยากได้ต้นไหนระบุได้เลยนะแม่ค้ายกให้ทีละต้นแบบนี้คือเลือกได้นะคะ อันนี้ต้นที่3ส่วนใครที่ไม่เน้นว่าจะต้องเอาต้นไหนบอกแม่ค้ามาว่าเอาต้นอะไรแค่นั้นพอนะคะเดี๋ยวก็แม่ค้าหยิบให้เนาะ <laughs> แต่บางท่านจะบอกเอาต้นไหนก็ได้ที่สวยๆนะไอ้คำว่าสวยๆเนี่ยคืออยากเลือกแหละนะเลือกมาเลยนะคะระหว่างที่ดูคลิปไปก็จดชื่อบอนแล้วก็จดลำดับต้นให้ด้วยอย่าลืมเผื่อสำรองด้วยนะคะบางทีต้นที่เราต้องการเขาหมดนะคะลองจดลำดับสำรองมาให้แม่ค้าด้วยนะคะเพราะบางทีเวลาที่เรากลับไปดูคลิปแล้วกลับมาโทรหากันอีกอ่ะ บางทีท่านอื่นเขาก็โทรรับไม้ต้นนั้นๆไปแล้วนะคะพอบางท่านไม่ได้เลือกเนาะบางท่านคือไม้ด่างก็คือฟอร์มมันด่างแล้วก็คือเอาต้นไหนก็ได้จัดมาเลย1ต้นอีหนูอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะต้นที่4จ้า120บาทเท่านั้นนะคะอันนี้ต้นที่5โตขึ้นสวยมากนะคะ ต้นที่6จ้ะ ธิดาสวรรค์นะคะมี6ต้นนะต้นละ120บาทเท่านั้นจ้ะ ต่อมานะคะต้นนี้มีชื่อว่า เศรษฐีหมื่นล้าน เศรษฐีหมื่นล้านนะคะเศรษฐีหมื่นล้าน อันนี้ต้นที่1นะคะต้นที่1น้องติดด่างมานะคะแบบนี้ อันนี้ด่างเหลือง นะคะใบนี้เดี๋ยวก็ทิ้งใบเพราะว่าเขาด่างขาวแบบด่างจัดนะคะด่างมาก นะคะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะให้ไปที่ต้นละ200บาทนะคะต้นที่1จ้ะ เศรษฐีหมื่นล้านต้นที่2นะคะอันนี้ด่างเหลืองนะ200บาทนะคะต้นที่2เศรษฐีหมื่นล้านนะคะ ตัวนี้เป็นนารีบูรพานะคะนารีบูรพามีต้นเดียวนะให้ไปที่150บาท ย้ำมีต้นเดียวนะคะไม้อันไหนที่แม่ค้าบอกมีต้นเดียวอ่ะบางทีมันอาจจะหมดนะคะไม่มีเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะจ๊ะแต่ถ้าชนิดไหนมันมีอยู่หลายๆต้นนะโทรเข้ามาทักเข้ามาก็คือยังมีจำนวนให้นะจ๊ะ ส่วนต้นนี้นารีบูรพานะคะ150บาทจ้ะ เมื่อกี้เศรษฐีหมื่นล้านไปแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้านอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ กระถาง6นิ้ว ให้อยู่ที่ ให้ไปที่300บาทค่ะ300บาทเศรษฐีพันล้านนะคะฮาร์ปเหลืองสวยมากใบใหม่นะคะ มาแล้ว300บาทนะคะ มีกระถางเดียวนะ เศรษฐีพันล้าน ต่อมาต้นนี้นางรากสดเทวีนะคะ ตับนางสงกรานต์ลำดับที่3ประจำวันอังคาร โอ้ยฮาร์ปสวยมาเลยนะคะ นี่เป็นใบใหม่เขานะ ยังกางไม่เต็มใบดีนะคะ ให้อยู่ที่450บาท น้องอยู่ในกระถาง อันนี้5นิ้ว อันนี้6นิ้วนะคะ450บาทเป็นไม้ป้าย เป็นไม้เก่านะคะ นางรากสดเทวีป้ายสวยป้ายเข้ม นะคะ ป้ายตรงตามลักษณะแบบนี้เลยนะคะ450บาทกระถางที่1จ้ะ อันนี้ต้นที่1นะ แล้วอันนี้ต้นที่2นะคะ450บาท ป้ายมาแล้วนะคะ ป้ายสวยๆ นางรากสดเทวีนะคะ มีแค่2กระถางเท่านั้นนะคะ450บาทจ้า เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ มีไม้ประมาณนี้ สนใจต้นไหนนะคะ โทรสอบถามได้เลย 0805194988 นะคะ โทรมาได้ แอดไลน์ได้ในเบอร์เดียวกัน สั่งทาง Facebook ก็ได้นะคะ แต่บางท่านนะคะ ถ้าแม่ค้าไม่ได้รับสายก็คือแม่ค้าติดสายอีกสายหนึ่งของลูกค้าอยู่นะคะ เพราะลูกค้าบางท่านทั้งโทรเบอร์ โทรไลน์ โทรเฟซนะคะ แม่ค้าคุยพร้อมกันไม่ได้ เพราะแม่ค้ารับออเดอร์คนเดียวเนาะ บางทีเคลียร์สายกับท่านนี้อยู่ โทรไลน์มา หนูอาจจะยังไม่ได้รับนะคะ หรืออาจจะตัดสายทิ้ง แล้วเดี๋ยวหนูทักกลับนะคะ เพราะว่าเสียงมันตีกันดังมากเลยนะคะ นะ คือหนูติดสายอยู่ก็ให้ลูกค้าใจเย็นๆนิดนึงเนาะ เพราะแม่ค้าคนเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไล่โทรกลับ ไล่ตอบกลับทุกท่านนะคะ หรือทางที่ดีก็พิมพ์มาไว้ได้เลยในไลน์นะคะ พิมพ์เลยอยากได้ต้นนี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 ้ มีอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหนูสรุปให้เนาะ จ้า วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เช่นเคยค่ะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ นักสะสมบอนสี ของเรานะคะ สะสมเอาไว้หลายๆแบบแม่ค้าก็จะพยายามหาบอนสีมาให้หลากหลายนะคะ ทั้งบอนสีตัวใหม่ ไม้ใหม่ ไม้เก่า ไม้โบราณ แม่ค้าจะพยายามหามาให้ลูกค้าได้สะสมให้มากที่สุดนะคะ จะหามาเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยนะคะ ฟอร์มสวยหน้าสวย แล้วก็ ไม่ยืดโดเดนะคะ ถ้าอย่างอันนี้คือไม่ได้ยืดโดเดนะคะ แต่เขาเป็นต้นใหญ่ที่ยังไม่ได้ up size กระถางเท่านั้น ฟอร์มสวยก็คือชั้นใบเขาไล่ๆกันเท่ากันนะคะ โอเคจ้า ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีปีใหม่อีก <laughs> สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ